สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Samkok Tactics Mobile นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมขุนพลมีชื่อเสียงสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะครับ ตัวละครแรกที่เข้ามาให้เราร่วมสนุกกันก็คือพ่อหนุ่มลกซุนแห่งง่อก๊กเนาะผู้ที่ทำให้ยอดขุนพลอย่างกวนอูนะครับ ต้องพลาดท่าถูกจับแล้วก็ถูกประหารชีวิตในเวลาต่อมานะโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์แรกๆได้เปรียบมากเลยนะครับเพราะว่ามีเวลาในการเล่นกิจกรรมประมาณ 20 วันเลยทีเดียว แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดตามหลังจะเหลือเวลาในการเล่นน้อยลง อย่างเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นตอนนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยก็เข้ามาตอนที่เหลือเวลาประมาณแค่ 15 วันเท่านั้นทำให้เสียโอกาสในการรับไอเทมลูกแก้วสีแดงฟรีๆจากภารกิจรายวันไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่เนาะก็จะเรียกกันว่ากิจกรรมบิงโกนะก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับแค่ให้เราเนี่ยทำภารกิจรายวันต่างๆเพื่อรับลูกแก้วสีแดงจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับเอามาสุ่มในตารางบิงโกอันนี้เนาะและถ้าเรานะครับสามารถทำการเปิดบิงโกได้ครบทุกช่องเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลตามที่กำหนดเอาไว้ถ้าเปิดครบรอบแรกเนี่ยเรานะครับก็จะได้รับไอเทมตาพยัคฆ์มาจำนวน15ชิ้นเลยนะครับผมแต่ถ้าเปิดครบรอบ2นะครับเราก็จะได้รับชิ้นส่วนตัวละครลกซุนมาทั้งหมด60ชิ้นส่วนซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเอาไปรวมเป็นตัวละครลกซุนได้1ตัวในระดับ3ดาวนะครับและถ้าเราเนี่ยสามารถทำการเปิดครบไปได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะได้ของรางวัลตามภาพเลยนะครับสูงสุดเนี่ยถ้าเปิดได้ครบ10รอบเราจะได้รับตัวละครลกซุนเพื่อเอามาทำการอัปเกรดได้ประมาณ5ดาวครึ่งเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำการอัปเกรดลกซุนให้มันตัน6ดาวนะครับเราเนี่ยก็สามารถใช้ไอเทมเหรียญขุนพลนะครับที่ได้จากการเปิดบิงโกเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนนะครับผมตรงจุดแลกเปลี่ยนขุนพลตรงนี้ได้เลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถแลกสูงสุดได้อีก2ตัวเนาะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดตัวละครลกซุนได้ถึงระดับ6ดาวนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดวิธีการเล่นรวมถึงของรางวัลต่างๆที่เราจะได้รับจากกิจกรรมนี้นะส่วนตัวแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแต่ว่าจะเล่นให้เปิดได้ครบแต่ละรอบเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าตารางบิงโกอันนี้มีโอกาสสูงมากนะครับที่เราเนี่ยเปิดไปแล้วจะลงซ้ำช่องเดิมนะดูอย่างของผมก็ได้นะครับบิงโกเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด25ช่องเนาะแต่ว่ารอบแรกเนี่ยผมใช้ลูกแก้วสีแดงในการเปิดไปทั้งหมด64ชิ้นเลยนะครับอ้างอิงจากเหรียญขุนพลเนาะอันนี้ขนาดแค่รอบแรกอย่างเดียวนะครับเนี่ยผมยังหมดลูกแก้วสีแดงไปเยอะขนาดนี้เลยนะ เอาละครับสำหรับลูกแก้วสีแดงเนี่ยเราก็สามารถหาได้จาก 2 ช่องทางนะครับ นั่นก็คือได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยก็คือได้จากการใช้ทองซื้อในร้านค้ากิจกรรมนะครับ สูงสุดเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทั้งหมด 50 ครั้งนะครับ 50 ครั้งเนี่ยก็จะได้รับไอเทมลูกแก้วสีแดงนะครับมาจำนวน 100 ชิ้นเนาะรวมถึงเรานะครับก็ยังได้จากการซื้อแพ็กเกจต่างๆนะครับด้วยการเติมเงินนั่นเองนี่นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการเปิดครบไปแล้ว1รอบเนาะผมก็ยังไม่ได้เปิดเพิ่มในรอบที่2เลยนะครับพยายามทำภารกิจรายวันสะสมลูกแก้วมาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลูกแก้วสีแดงมาทั้งหมด30ชิ้นนะบอกเลยว่าไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะเปิดได้ครบทุกช่องแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะจุดไฟหรือว่าทำการเปิดบิงโกทีละ5ครั้งเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ5ครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะยังไม่ลงซ้ำที่ช่องเดิมนะครับถ้าเกิดว่า5ครั้งแรกลงซ้ำที่ช่องเดิมเนี่ยผมว่ามันก็น่าเกลียดมากๆเลยนะสำหรับของรางวัลที่ได้นะครับก็ตามภาพเลยนะครับผมทุกครั้งที่เราใช้ลูกแก้วสีแดงเพื่อเปิดช่อง1ครั้งเนี่ยก็จะได้รับเหรียญขุนพลมา5ชิ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครมีเหรียญขุนพลเยอะแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าดวงของคุณเนี่ยเกลือมากๆนะครับผมก็เช่นเดียวกันกับผมนะครับตารางแรกก็จัดไปแล้ว64ลูกแก้วเลยเนาะโอเคนะครับไปกันต่ออีก5ครั้งนะครับผมนี่5ครั้งนะครับปรากฏว่าลงซ้ำช่องเดิมไป1รอบนะครับผมดูแล้วเนี่ย30ลูกแก้วน่าจะไม่พอในรอบที่2นะครับก็ไปกันต่อนะครับโอ้โห รอบนี้ก็ยังคงซ้ำอยู่ที่ช่องเดิมนะครับอ่ะไปกันอีกนะครับ ยังไม่พอใจนะครับโอ้โห ผ่านไปแล้ว20ลูกนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดไปได้ประมาณ10กว่าช่องเองเนาะก็ไปกันอีก5ลูกนะครับผมโอ้โห ลงซ้ำกันแบบรัวๆเลยนะครับแบบว่าใจคอไม่ดีเลยอ่ะนี่นะครับพอเราสามารถเปิดบิงโกได้ครบ1แถวนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลตามที่มันระบุเอาไว้เนาะอันนี้เนี่ยผมเปิดได้ครบ1แถวก็ได้รับมา200ทองนะครับเอาละไปกันต่ออีก5ครั้งนะครับผม โอ้โห เจ็บหนักเอาเรื่องนะครับเนี่ยแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะนี่นะครับและหลังจากที่ผมทำการเปิดไปเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ทำการเปิดล็อกช่องบิงโกนะครับมาได้ลูกแก้วอีกทั้งหมด5ลูกเนาะก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า5ลูกนี้เนี่ยกับอีก4ช่องเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับก็เปิดไปเลยนะครับ4ช่องนะครับเราเปิดมาใหม่ได้แค่ช่องเดียวเท่านั้นเองก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดในช่องตรงกลางเนี่ยผมก็จะได้ลูกแก้วสีแดงอีก5ลูกเนาะโอเคนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยลูกแก้วสีแดงของผมก็หมดแล้วนะแต่ว่าผมยังเปิดได้ไม่ครบเลยเนาะดูแล้วเนี่ยก็น่าจะต้องลงทุนด้วยการใช้ทองซื้อเพิ่มนะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะถ้าใครไม่ได้ตั้งใจจะเล่นทีมสายเผาของง่อก๊กเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับหรือว่าจะเปิดเพื่อเอาลกซุนไว้ติด ID สักหนึ่งตัวอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่สำหรับผมตอนนี้นะครับยังไงเนี่ยก็ต้องสุ่มให้ได้ตัวละครลกซุนมาอย่างน้อย1ตัวก่อนนะ เพราะว่าล่าสุดนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสุ่มกาชาไปทั้งหมด 90 ครั้งนะครับ ผลปรากฏว่าก็สุ่มได้ตัวละครจิวยี่มา 1 ตัวเนาะทำให้ตอนนี้เนี่ยทีมของผมนะครับก็ขาดแค่ลกซุนตัวเดียวเอง ก็จะสามารถปั้นทีมงอกก๊กสายเผาไหม้ได้แล้วนะ ดังนั้นยังไงกิจกรรมบิงโกรอบนี้นะครับผมก็ต้องเปิดให้ได้ลกซุนอย่างน้อย 1 ตัว เพื่อเอาไว้ใช้ในการสุ่มกาชาในระบบปรารถนานั่นเองนะครับ เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องหมดทองอีกเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการซื้อทีละ 2 ชิ้นแล้วกันนะครับ มันก็จะได้ประหยัดทองหน่อยเนาะ เพราะว่าผมก็อยากจะเก็บทองเอาไปเล่นกิจกรรมอื่นๆบ้างนะครับผม นี่นะครับ จุดช่องแรกก็ซ้ำที่เดิมนะครับ จุดช่องที่ 2 ก็ยังซ้ำที่เดิมนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อเพิ่มทีละ 2 ชิ้นแบบนี้นะ เผื่อว่ามันจะได้ไม่หมดเยอะเนาะ โอ้โห ก็ยังซ้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับผม 4 ครั้งนะครับ ซ้ำที่เดิมหมดเลยอ่ะเป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่แบบกว่าจะให้มันครบรอบได้แต่ละทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับผมนี่ 5 ลูกผ่านไปนะครับ 6 ลูกผ่านไปนะครับ ก็ยังลงซ้ำอยู่ที่จุดเดิมเหมือนเดิมเลย ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับผม <laughs> อันนี้ผมซื้อไปแล้ว 5 ครั้งนะครับ 5 ครั้งนี่ก็ 2,000 ทองแล้วนะครับเนี่ยถือว่าหมดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเรียบร้อยนะครับก็ยังซ้ำอยู่ที่เดิม ยังซ้ำอยู่ที่เดิมนะครับผม โอ้โห มันก็น่าเกลียดเกินนะครับ โอเค รอบนี้เราเปิดจุดใหม่ได้แล้วนะครับผม ก็ได้ทองมาเพิ่มอีกประมาณ 400 ทองนะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับผม ได้ทองกลับมาต่อยอดอีกนิดหน่อยเนาะ เอาละ เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มอีก 2 ชิ้นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเหลือ 2 ช่องอ่ะ มันจะได้ไม่เกินนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อย่าว่าแต่ไม่เกินเลยนะ เอาแค่ให้มันลงไม่ซ้ำเนี่ยยังยากเลยนะครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่ามีใครดวงซวยแบบผมบ้างหรือเปล่านะครับเนี่ยสำหรับกิจกรรมอื่นๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างมีโชคอยู่นะ แต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยดวงซวยมากๆเลยนะครับผม ดูดิ ยังลงแต่ช่องเดิมๆตลอดเลยนะครับ และจะไม่เอาก็ไม่ได้ด้วยนะ ตัวละครลกซุนเนาะ ยังไงผมก็ต้องเอาให้ได้นะครับผม โอ้โห เฉียวไปนิดเดียวนะครับ นี่นะครับผมเรียบร้อย มันไม่เปิดช่องใหม่ให้ผมเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ลุ้นให้มันเปิดช่องตรงกลางเนาะ เราจะได้ลูกแก้วมาเพิ่มอีก 5 ลูกนะครับ โอ้โห เฉียวไปก็เฉียวมานะครับผม ดูดิ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ โอ้โห ตายตายตาย ถ้าสมมุติว่าไม่เก็บสะสมทองเอาไว้นี่ก็น่าจะแย่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิครับ ซ้ำแบบเดิมๆกันแบบยาวๆเลยนะครับผม เหลืออีกแค่2ช่องเท่านั้นเองอ่ะ มันก็ไม่ยอมเปิดช่องใหม่ให้เราสักทีนะตอนนี้ทองผมก็ลดลงไปเรื่อยๆแบบรัวๆเลยนะครับผม ถ้าสมมุติว่าผมใช้ทองจนหมดแล้วยังเปิดไม่ได้ลุกซุนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรน่าเกลียดเลยนะครับ โอเคนะครับดูสิมันก็ลงแต่ช่องเดิมๆนะครับผมโอ้โหตายตายตาย ผมว่ากิจกรรมนี้มันก็น่าเกลียดเกินไปเนาะคนที่โชคดีก็โชคดีจริงๆนะครับคนที่เปิดไม่ได้แบบผมเนี่ยเปิดยังไงก็ไม่ได้เนาะโอเคนะครับตอนนี้เราเปิดช่องตรงกลางได้แล้วเนาะเราก็ได้รับไอเทมลูกแก้วแดงมาอีก5ลูกนะครับ โอ้พูดแล้วก็เศร้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดใช้1ครั้งไปอีกรอบแล้วกันนะครับก็ยังไม่ได้นะครับผมเอาละลูกแก้วสีแดงฟรีนะครับที่เราได้มาจากการเปิดบิงโกเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดทีเดียว5ครั้งเลยเนาะเผื่อว่ามันจะเปิดช่องสุดท้ายให้เรานะครับนี่นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้เพิ่มมาอีกทั้งหมด3ลูกแก้วนะครับโอ้โหเท่ากับว่ารอบที่2เนี่ยผมหมดลูกแก้วสีแดงไปประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับผมแต่รู้สึกว่าก็น่าจะหมดเยอะอยู่พอสมควรนะรอบแรกเนี่ยผมใช้ทั้งหมด64ลูกแก้วเนาะรอบที่2นะครับเดี๋ยวผมเอา128ลบกับ64ก่อนนะครับผมนี่นะครับรอบที่2ก็ใช้ลูกแก้วไปอีก64ลูกเช่นเดียวกันนะครับเท่ากับว่าผมเปิด2รอบเนี่ยใช้รอบละ64ลูกแก้วทั้ง2รอบเลยนะครับเป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ตัวละครลกซุนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการรวมตัวละครกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ เอ๊ะมันขึ้นจุดสีแดงทำไมวะอ๋อเราเหลือลูกแก้วแดงอีก2ลูกนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะนี่นะครับให้เราเนี่ยเข้ามาที่หน้าต่างตัวละครนะครับแล้วเราเนี่ยก็ทำการกดรับสมัครได้เลยนะครับผมนี่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ตัวละครพ่อหนุ่มสุดหล่อแห่งทางด้านฝั่งงอกกมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับสำหรับตัวละครลกซุนนั่นเองเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอามาลงจัดทัพเล่นๆดูหน่อยแล้วกันนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวละครแค่3ดาวนะครับผมคิดว่ามันก็ยังคงเอาไปใช้งานจริงได้ไม่เต็มที่หรอกนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยผมก็สามารถปลดล็อกพันธนาการนะครับได้ครบ3ตัวอย่างน้อย1ทีมแล้วเนาะซึ่งผมก็วางแผนเอาไว้แล้วนะครับว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะคงต้องเล่นสายเผาไหม้ทางด้านฝั่งงอกกเนี่ยแหละนะครับโอเคนะครับและหลังจากที่ผมเนี่ยสามารถทำการปลดล็อกตัวละครลกซุนมาได้1ตัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะแถมผมเนี่ยก็ได้ตาพยักนะครับมาฟรีๆอีก5ชิ้นจากกิจกรรมบิงโกนะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสุ่มนะครับกาชาสัก1รอบแล้วกันนะเผื่อว่าโชคดีได้ตัวละครจิวยี่มาอีก1ตัวเนี่ยเราก็จะได้เอามาอัปเกรดขึ้นเป็นระดับ4ดาวนะครับผมนี่นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการสุ่มกาชาไปแล้วนะครับทั้งหมด120 ครั้งนะครับเดี๋ยวพามาดูก่อนแล้วกันเนาะซึ่งตอนที่ผมสุ่มครั้งแรกนะครับผมได้ตัวละครจิวยี่มารอบที่ 90 นะและหลังจากรอบที่ 90 จนถึงรอบที่120เนี่ยผมไม่ได้ตัวละครสีทองเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมก็มีโอกาสเหมือนกันที่ 10 ครั้งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสตัวละครทองออกมานะครับโอเคนะเดี๋ยวเรากดรับทองฟรีตรงนี้ก่อนนะครับนี่ปลดล็อกพันธนาการเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ทองฟรีมาอีก 300-400 ทองเนาะก็แจ่มเลยนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราเนี่ยมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ10 ครั้งนะครับผมตาพยักไม่พอเดี๋ยวเราซื้อเพิ่ม1ชิ้นนะ ก็หวังว่าจะมีตัวละครสีทองนะครับ หรือว่าสีส้มเนี่ยออกมาให้ผมได้ลุ้นสักหนึ่งตัวก็ยังดีนะครับ นี่ยังไงเอ่ยครับผมรอบนี้นะครับ มาหรือเปล่าวะผมดูไม่เป็นนะครับว่ามาหรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นแสงสีทองแบบเนี้ยมาแน่นอน1ตัวนะครับผมเป็นตัวอะไรเอ่ยโอ้โห <laughs> กลายเป็นว่าพ่อหนุ่มหมาป่าเดียวดายแฮหัวตุ้นนะครับผมถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้มา1ตัวเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยใจผมก็อยากได้จิวยี่มากกว่านะครับผมแต่ว่าได้มา1ตัวแบบนี้เนี่ยโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้ตัวใหม่เนาะเวลาที่เราได้ตัวใหม่จากกิจกรรมมาเนี่ยเราก็ได้รับของรางวัลฟรีจากตรงนี้อีกนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมวางแผนเอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มกาชานะครับให้มันครบ150 ครั้งเนาะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับก็หวังว่าอีก 20 ครั้งที่เหลือเนี่ยมันจะได้ตัวละครสีทองมาอีกสัก1ตัวนะซึ่งถ้าเป็นจิวยี่ได้มันก็จะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมขุนพลมีชื่อเสียงกับตัวละครลกซุนนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะถ้าใครเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำทีมสายเผาไหม้ก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับเก็บทองเอาไว้รอเล่นกิจกรรมใหม่ๆดีกว่าเนาะหรือว่าจะเก็บทองเอาไว้รอตู้กาชาตัวละครพิเศษที่เราต้องการจะเล่นเข้ามาก่อนแล้วเราเนี่ยก็ไปค่อยจัดเต็มทีหลังน่าจะดีกว่านะครับแต่สำหรับผมนะครับในเมื่อตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครลิบองแล้วนะครับมีตัวละครจิวยี่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงผมก็ต้องเปิดลกซุนให้ได้เนาะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับเจ็บหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเปิดบิงโกครบได้แต่ละช่องเนี่ยผมใช้ลูกแก้วแดงไปรอบละ64ลูกเลยนะครับผมแต่ว่าก็สบายใจแล้วแหละนะครับอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยผมก็มีทีมหลักแบบครบพันธนาการ3ตัวอย่างน้อย1ทีมแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม